มาร่วมงานนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตสั่งจัดแถวใหม่นะครับแล้วก็ หมวดยกมือวันเฉลิมยกมือเดี๋ยวพอยกมือเสร็จเราขยับมาตรงนี้นะครับสปพนะครับสปพรองผู้กำกับทุกท่านตามหนังสือสั่งการนะครับสวมหมวกเบเล่นะครับ ขออนุญาตให้ ทีแรกรับแจ้งว่าโจ้สืบสานของเราก็จะมาร่วมงานด้วยแต่พอดีติดภารกิจสำคัญซะก่อนก็เลยต้องยกเลิกไปพลเอกเฉลิมเกียรติศรีวรขานท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ คงใช้เวลาไม่เกิน3 นาทีสั้นๆข้อมูลข่าวสารจะทำให้รู้จักร่วมปฏิบัติหลายหน่วยด้วยกัน เสียงเพลงดังหน่อย เป็นระดับรองผู้กำกับป้องกันปราบปรามแต่ละสน.ใน กองบังคับการตำรวจนครบาล 1และ
ประธานในพิธี ทั้งหมดเอา ตรง กับผมพันตำรวจโท รัชยุทธ วัชรกุมารมาศ รองผู้กำกับการกองบังคับการสายตรวจกองบังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษนำข้าราชการตำรวจ ทหารอาสาสมัครภาคประชาชนตามพิธีระดมปล่อยแถวกวาดล้างอาชญากรรม ในช่วงเทศกาลวันสงกรานต์ ระเบียบ พัก
ชาติ ด้วยในระหว่างวันที่ 13 ถึง 17 เมษายน 2560 เป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์ และคาดว่าจะมีประชาชนจำนวนมากเดินทางกลับภูมิลำเนา หรือเดินทางไปท่องเที่ยว ตามสถานที่ต่างๆ รวมทั้งการจัดงานรื่นเริง สังสรรค์เพื่อฉลองเทศกาลสงกรานต์ โดยจะมีประชาชนเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมาก อาจเป็นช่องโอกาสให้คนร้ายถือโอกาสก่ออาชญากรรม ส่งผลกระทบต่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน และอาจทำให้กลุ่มผู้ไม่หวังดีเข้ามาฉวยโอกาสก่อเหตุความไม่สงบในพื้นที่ต่างๆได้ กองบัญชาการตำรวจนครบาล เป็นหน่วยงานที่มีหน้าที่ดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานคร จึงได้กำหนดแผนระดมป้องกันปราบปรามอาชญากรรมช่วงเทศกาลสงกรานต์ ในปีพุทธศักราช 2560 และให้มีการปล่อยแถวระดมป้องกันปราบปรามอาชญากรรม โดยมอบหมายให้ทางกองบังคับการตำรวจนครบาล 2 เป็นตัวแทนในการดำเนินการปล่อยแถวระดมป้องกันปราบปรามอาชญากรรม มีหน่วยงานประกอบด้วย กองบังคับการตำรวจนครบาล 1 กองบังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษ กองบังคับการตำรวจจราจร ร่วมกับหน่วยงานอื่น อาทิเช่น กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง โดยมีกองบังคับ สถานีขนส่งกรุงเทพมหานคร สาธารณสุขและหน่วยกู้ชีพนรินทร์และปอเต็กตึง รวมทั้งหน่วยงานจิตอาสาโครงการ บัดนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งประกอบด้วยข้าราชการตำรวจทั้งสิ้น 184 นาย ทหาร 10 นาย รถยนต์จำนวน 44 คัน รถจักรยานยนต์จำนวน 45 คัน และภาคเอกชนจำนวน 56 คน เพื่อรอรับการตรวจความพร้อมและรับฟังโอวาทจากท่าน กระผมจึงขอเรียนเชิญท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ได้โปรดให้โอกาสให้โอวาทแก่ข้าราชการตำรวจและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ ระดมป้องกันปราบปรามอาชญากรรม ช่วงเทศกาลสงกรานต์พุทธศักราช 2560 และทำพิธีปล่อยแถวเพื่อปฏิบัติหน้าที่ต่อไปครับ
พิธีปล่อยแถวระดมป้องกันปราบปรามอาชญากรรม ช่วงเทศกาลสงกรานต์ประจำปี 2560 ของกองบัญชาการตำรวจนครบาลในวันนี้ ช่วงเทศกาลสงกรานต์จะมีวันหยุดราชการติดต่อกันหลายวัน ประชาชนจำนวนมาก เดินทางกลับภูมิลำเนา เพื่อร่วมฉลองวันสงกรานต์และวันครอบครัวตามประเพณี หรือไปท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ บางแห่งอาจมีการจัดกิจกรรม หรืองานรื่นเริงที่มีประชาชนหรือชาวต่างชาติ สำนักงานตำรวจแห่งชาติตระหนักและให้ความสำคัญกับสภาพปัญหาที่อาจเกิดขึ้น จึงได้กำหนดมาตรการป้องกันปราบปรามอาชญากรรม การรักษาความสงบเรียบร้อยช่วงเทศกาลสงกรานต์ประจำปี 2560 ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องพึงปฏิบัติ กำหนดให้ทุกหน่วยบูรณาการกำลังทุกภาคส่วน ทหาร ตำรวจ ฝ่ายปกครอง อาสาสมัคร หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ภาคประชาชน ระดมกวาดล้างอาชญากรรม โดยเฉพาะเป้าหมายยาเสพติด รวมทั้งประชาสัมพันธ์ กิจกรรมประชารัฐร่วมใจสงกรานต์ปลอดภัย หรือเซฟตี้สงกรานต์ในวันนี้ ความปลอดภัยบ้านประชาชนช่วงเทศกาลสำคัญ รวมทั้งสร้างความพร้อมการปฏิบัติงานประชาชน ในการรับแจ้งเหตุ รวมกวาดล้างอาชญากรรมครั้งนี้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ ขอขอบคุณกองบัญชาการตำรวจนครบาลที่จัดให้มีการปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมตามแผน รวมทั้งบริษัทขนส่งจำกัด ที่กรุณาเอื้อเฟื้อสถานที่ การระดมปล่อยแถวในวันนี้ หน้าที่เพื่อประโยชน์สุขของประชาชนสังคมประเทศชาติ การสงกรานต์ประจำปี 2560 ของกองบัญชาการตำรวจนครบาล ณ บัดนี้
ประชาไม่ว่าหนใด เป็นมิตรด้วยดวงจิตสดใส เราอยู่ในประชาอุ่นใจทั่วกัน เราต้องกายาทุกวันเล็กว่าเล็กใหญ่ ตำรวจไทย
เอกประยุทธ์จันทร์โอชา รวมทั้งการดูแลความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินที่ทางท่านรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณที่ได้กำชับสั่งการให้ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ โดยทางท่านพลเอกจักรทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติให้ดำเนินการในการที่จะสร้างความปลอดภัยเชื่อมั่นให้กับประชาชนโดยเฉพาะในเรื่องของการดูแล ช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับรวมทั้งเรื่องของการ ขับขี่ยวดยานการเดินทางไปที่ต่างๆให้เกิดความปลอดภัยและรวมทั้งการดู บ้าน ดูสร้างความปลอดภัยดูแลความปลอดภัยให้กับบ้านประชาชนในช่วงเทศกาลสำคัญ ซึ่งตรงนี้นี่เราจะเริ่มมีการระดมกวาดล้างตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 10 เมษายนนะครับก่อนเข้าเทศกาลสงกรานต์ในการดำเนินการตรงนี้เราได้เอาระบบ การ
ดำเนินการของสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่เราใช้อยู่คือระบบ 191 มาช่วยในการดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนรวมทั้งการจราจร พร้อมกับใช้ระบบ เทคโนโลยีหรือแอปพลิเคชัน I Alert You นะครับมาผสมกันในการที่แจ้งเหตุทั้งเรื่องของการจราจรเรื่องของความปลอดภัยในช่วงการเดินทางนะครับในเขตพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศ ทั้งหมด 76 จังหวัดนะครับรวมทั้งกรุงเทพมหานครเป็น 77 นี่ครับสามารถที่จะสามารถติดต่อได้ 191 ได้ทั้งหมดแต่ขณะเดียวกันเราใช้การติดต่อผ่านแอปพลิเคชัน Line แอปพลิเคชัน I Alert You นะครับตรงนี้ซึ่งจะทำให้การติดต่อนี้รวดเร็วสามารถรู้สถานที่ตลอดจนการที่จะให้เจ้าหน้าที่เข้าไปที่เกิดเหตุหรือไปช่วยในกรณีที่มีความสุ่มเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุการจราจรเราใช้ตรงนี้ครับไปช่วยนะครับอันนี้ทั่วประเทศพร้อมกันเวลานี้นะ กับ4 โมงเย็นนี้ทั่วประเทศพร้อมกัน ทุกกองบัญชาการทุกกองบังคับการนะครับทั่วประเทศพร้อมกัน
หรือว่าในระบบ Android นะครับ ก็เข้าที่ Google Play หรือเข้าที่ Play Store นะครับ แล้วพิมพ์คำว่า Police I Alert You นะครับ POLICE List หลังจากนั้นก็ดาวน์โหลดมานะครับ หลังจากเราดาวน์โหลดมาครั้งแรกเสร็จแล้ว ให้กดลงทะเบียนก่อนนะครับ โดยการกรอกอีเมล ชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์ แล้วก็วันเดือนปีเกิดนะครับ หลังจากนั้นเข้าใช้ระบบได้เลยนะครับ ให้จำฟังก์ชันที่ชื่อว่า iAlert นะครับ ท่านสามารถที่จะส่งตำแหน่ง GPS ภาพและข้อความสามารถส่งให้สู่ตำรวจพื้นที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสถานีตำรวจ ในพื้นที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลนะครับ ส่งถึงสถานีตำรวจโดยตรง แต่ถ้าเป็นพื้นที่ต่างจังหวัดนะครับ จะส่งถึง 191 ของจังหวัดนะครับ เพื่อที่จะสั่งการให้เข้าไปดูแลหรือระงับเหตุให้กับพี่น้องประชาชนได้โดยตรงครับ ตามได้เลยครับ ต้องกรอกอีเมลก่อนครับ
เที่ยวกี่โมงครับนี่ นั่นโหลดหรือยังเนี่ยโหลดยัง เนี่ย พอไปในรถนะคนขับเมาขับรถสายหรือเร็วเนี่ยกดปั๊บตำรวจจะแจ้งมาเลยว่ารถอยู่ไหน
โทร 191เลยนะ
รู้ได้หมดเลยครับ
เขาจะรู้ตำแหน่งที่อยู่เลยฮะว่าอยู่ตรงไหน
ปลอดภัยอันนี้สายนี่เป็นคนที่ไหนครับ
พี่แกอยู่
อ๋อเหรอใกล้ๆโหลดที่ยังโปรแกรมครับ
อะไรนะ
เนี่ยโปรแกรมนี้ช่วยเดี๋ยวดูคนขับขับรถเมาสายไปสายมากดปั๊บตำรวจจะมา
อ๋อสระบุรีไว้ใจได้ค่ะ
เหรอ เดี๋ยวต้องช่วยกันนะครับแล้วไปอยู่ที่บ้านที่สระบุรีเหมือนกันมีเหตุเกิดขึ้นกดมันจะไปดังที่ศูนย์191ที่ แอปพลิเคชัน Police Alert You เนี่ยเดี๋ยวให้
ครับนาย
ดูด้วยกันได้
ค้างไว้ครับค้าง
สแกนลงเนี่ยโหลดง่ายแป๊บเดียว
ไอ้พรโปรแกรมได้แม่แค่รูปเดียว
มายาว่ายิงเอา